สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีปืนสั้นอัดแก๊สมือสองนะครับมานำเสนอนะครับ ก็จะเป็นบาเรต้าทั้งสองตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับจะเป็น HFC นะครับหรือว่า Keymore นะครับตัวนี้นะครับ อีกตัวนึงจะเป็นตัว ดับเบิลยู อี นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นบาเรต้าสีดำเหมือนกัน เดี๋ยวจะ แบ่งการถ่ายเป็นสองคลิปนะครับ ก็จะเริ่มจากตัว HFC หรือ Keymore ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาไล่เป็นตัว ดับเบิลยู อี นะครับก็ถ้าใครสนใจหน่อยก็ตามมาดูคลิปของตัวนั้นได้นะครับ ตอนนี้เราให้ดู ตัวของ ดับเบิลยู อี ก่อนนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยว ดับเบิลยู อี เราจะตัดไปคลิปหน้านะครับ ทีละตัวก่อนเนาะ ก็ตัวนี้นะครับ เป็น ตัวบาเรต้านะครับของ Keymore นะครับ หรือว่า HFC นั่นเองนะครับ มีคู่มือมีกล่องปืนมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับตำหนิหลักๆเลยนะครับ ของปืนที่ได้มานะครับ ก็คือตัวแมกกาซีนครับ นี่คือแม็กเดิมนะครับ แม็กเดิมเนี่ยตัวปากแม็กเนี่ยมันแตกเนาะ เห็นไหมครับ ปากแม็กมันแตก แล้วก็วาล์วนะครับ ก็เอาออกไปแล้ว ก็จะมีวาล์วเดิม แม็กเดิมให้นะครับ อันนี้ ได้ไปด้วยนะครับ ก็ ตอนทดสอบเนี่ย ใช้แม็ก ดับเบิลยู อี ทดสอบครับ ซึ่งใช้ด้วยกันได้ แต่ว่าแม็ก ดับเบิลยู อี ตัวนี้ก็มีอาการรั่วซึมนะครับ ตอนนี้เติมแก๊สไปมันมีแก๊สอยู่หน่อยๆเนาะ แล้วก็ตัว body นะครับ เป็นสองระบบนะครับยิงได้ทั้ง semi แล้วก็ full auto นะครับ ตัวปรับโหมดนะครับ หักนะครับ ด้านขวาหักนะ นี่นะครับ ให้ดูก่อน โอเค เดี๋ยวให้ดู รายละเอียดของตัวปืนนะครับ ค่อยๆไปเนาะ นี่นะครับ ตัว body นะครับ body ค่อนข้างใหม่นะครับ ก็ เก่าเก็บนะครับตัวนี้ดูสภาพ เพราะว่าดูจากสีตรงท่อนอกเห็นไหมครับ สีมีเป็นลายๆนะครับ ก็คือน่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยว ทดสอบให้ดูก่อนดีกว่า อันนี้แม็กเดิมนะครับ อันนี้ไม่ไม่มีแก๊สนะ เพราะว่ามันเติมไม่ได้แต่แค่ใส่ให้ดูเฉยนี่เนาะ นะครับ อันนี้ก็เอาไปซ่อมได้นะครับ ก็เปลี่ยนวาล์ว หาปากแม็กใหม่มาใส่นะครับ ก็ใช้ได้ อันนี้ผมจะเติมแก๊ส และยิงทดสอบให้ดูก่อนนะครับ แล้วค่อยอถอดภายในให้ดูเนาะ อันนี้มีแก๊สอยู่หน่อยๆนึงนะครับ เราก็จะเติมไป ด้วย จะได้เห็นการทำงานหน่อยนะครับ อ่า ตอนนี้ ตอนที่ผมทดสอบทีแรกอะมันมีเสียงแก๊สรั่วซึมนะ แต่ตอนนี้ไม่มีได้ยินนะครับ ก็แต่ผมตีเป็นให้เป็นว่ามีรั่วซึมนะครับ เผื่อท่านที่ได้ไปเนาะ ปรับโหมดนะครับ อันนี้เป็น semi อยู่นะครับ มันจะค่อนข้างปรับยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันปรับด้านเดียวเนาะ ถ้า ใช้อันนึงเอ่อเสียบเป็นไกด์ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับพร้อมกันเนี่ย มันจะปรับได้ง่ายขึ้นนะครับ แบบนี้ลงไปพร้อมกันเงี้ยเห็นไหมอันนี้เป็น full auto นะครับ มันไม่ค่อยถนัดเนาะ โอเคเนี่ยไปไปพร้อมกันนะครับเนี่ยจะเป็น safe นะครับ เดี๋ยวเอาทีละระบบเนาะโอเค ก็ตรงนี้สามารถหาของพวก ดับเบิลยู อี มาใส่แทนก็ได้นะครับ มีนี้มีแก๊สอยู่นะครับ ผมไม่ได้ใส่ลูกนะ ผมยิงทดสอบระบบให้ดู อันนี้ไม่มีลูกนะครับ semi นะครับ ต่อไปเป็น full auto นะครับ ผมใส่เพื่อให้เป็นไกด์นะครับ จริงๆมัน หักไว้หน่อยๆนะครับ น่าจะไม่มีน็อตตัวใส่ด้วย ไม่มีน็อตใส่ลงไปนะครับ ดูแล้วมันเหมือน ผมไม่แน่ใจมันหักหรือเปล่านะครับ แต่ผมตีให้หักแล้วกันเนาะ เพราะจริงๆมันต้องมีตัวน็อตเล็กๆเนาะ โอเค เดี๋ยวผมปรับอ่าให้ปรับมานิดนึงนะครับ เป็น full auto นะครับแต่ผมเอา นี่ออกก่อน นี่ผมกดตัวแขวนสไลด์ไว้นะครับ โอเคแล้วประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้มัน เวลาประมาณ สี่ทุ่มสิบนาทีนะครับ มันก็เสียงดังเนาะ ก็เลย ขอไม่ยิงเยอะนะครับ นี่นะครับ ต่อไปปรับเป็น safe นะครับ อ่าอันนี้เหมือนไปโดนตัว แก๊สนะครับแก๊สเออหมดแล้วโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อ ตอนยิงให้ดูนะครับ ทีนี้อุ้ยเดี๋ยวจะมาถอดให้ดูนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคนะครับแม็กถอดเรียบร้อย นี่นะครับภายใน ก็ สำหรับท่านที่สามารถเอาไปทำต่อเองได้นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ นี่นะครับ ตัวท่อนะครับแต่แป๊บนึงให้ดูทีชิ้นเนาะ ท่อก็ยังโอเคนะครับ ท่อนอกนะครับ โอเค แล้วก็ตัวสไลด์นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้าตัว Keymore ตัวนี้นะครับ เป็น เอ็ม เก้า นะครับ ยิงได้ สองระบบเนาะ ทั้ง semi แล้วก็ Full Auto นะครับ แต่ว่าตำหนิก็ตามที่ แจ้งหรือว่าทดสอบรีวิวไปเบื้องต้นนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจยังไง ตัวนี้ผมก็ไปใส่ทีหลังก็ได้ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะมีคลิปต่อไปจะเป็นตัว ดับเบิลยู อี นะครับ หรือว่าสนใจ สอง ตัวยังไงก็มีราคาพิเศษเนาะ คลิปนี้จบที่ตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับเจ้าตัว ดับเบิลยู อี นะครับ ถ้าไม่ชอบนี้หรือจะดูตัวหน้าก็ลองพิจารณาดูนะครับ